สารคดีชุดย่ำสันดอย จากพรานอำลาไพร โดยสังคีตจันทนโพธ สายตาจอมพราน อ่านสายตาเพื่อนออกขณะยกแก้วพลาสติกใส่เหล้าขาวเกือบเต็มแก้วรวดเดียวหาย พรานอำลาไพร สิ้นหมดแล้วทั้งฝนและลมหนาวป่าทั้งป่าที่เคยรกชัดทึบเต็มไปด้วยไข่ป่าทากและหน่อไม้ก็แลดูโปร่งตาจากริมฝั่งห้วยขึ้นไปถึงสันเขา ใบไม้เมื่อถูกลมร้อนพัดกระโชกก็ร่วงโผล่ต้นงิ้วซึ่งไร้ใบเหมือนต้นทองกวาวออกดอกสีแสดอมแดงสะพรั่งกระจายปลิวตกตามหนองน้ำที่ยังคงมีน้ำหลงเหลือไว้ให้บรรดาสัตว์ต่างๆในป่าได้พออาศัยดื่มแก้กระหายและความหิวโหยได้บ้าง ควันไฟอันเกิดจากไฟป่า จะด้วยธรรมชาติหรือมนุษย์เผาก็ตามลอยคละคลุ้งปกคลุมบรรยากาศทำให้แสงแดดดูมัวซัวจนออกสีเหลือง มันเป็นวาระที่สัตว์ทั้งเล็กและใหญ่มีแต่ความกังวล อาหารประเภทลูกไม้เช่นมะขามป้อม ลูกบัดซ้อบัดซ่านมะกอกบันนะ ก็หากินได้ยาก เพราะความร้อนระอุของฤดูแล้งอย่าว่าแต่เก้งกวางกระทิงเลยต้นไม้เหล่านั้นเองก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดไฟป่าไม่เคยเวทนาใคร ยามแล้งในป่าทุกชีวิตจำต้องดิ้นรนเพื่อให้อยู่รอดรอจนกว่าฝนจะมาเยือนใหม่ เมื่อใดที่ฝนมาทุกๆชีวิตในป่าก็จะเริ่มต้นแม้แต่หญ้าก็จะแตกระบัดสรรพสัตว์ก็จะปรีดายิ่งนัก แต่ตอนนี้ขณะนี้ลมร้อนพัดผ่านกิ่วผาแดงที่มีแต่ดินถล่มและทุกสิ่งทุกอย่างก็แห้งแล้งเสียจนแม้แต่แย้ก็ไม่อยากจะออกมาวิ่ง พระอาทิตย์สีส้มมัวซัวขุนเขาทางซีกตะวันตกของหมู่บ้านวังคัน3 กิโลเมตรเศษทางซีกตะวันตกของอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนตามทางหลวงหมายเลข108วังคันหมู่บ้านเกือบ30หลังคาเรือนสงบเงียบกลางสายลมในฤดูร้อน ภูมิภาพของทิวเขาทางด้านทิศตะวันตกและนาข้าวซึ่งยังไม่ถึงฤดูเพาะปลูกยาวเหยียดล่องใต้และวกสู่ทิศตะวันออกมีน้ำแม่ลาน้อยไหลผ่าน เปลวแดดที่เคยเต้นระยิบเป็นตัวหายไปหายไป บนชานบ้านหลังคามุงตองตึงนั้นสองเฒ่าผู้เลอวัยหนุ่มไปแล้วคือเฒ่าสีและเฒ่าจันทร์อดีตพรานด้วยกันทั้งคู่ ทิวทัศน์ของลำห้วยแม่ลางิ้วและแม่ละมองล่องลอยมาสู่ความรู้สึกในอดีตเมื่อเหล้าขาวเหล้าโรงเกือบจะหมดเป็นขวดที่สองเด็กๆ 4-5 คนวิ่งไล่กัน ไก่ที่หากินใต้ถุนบ้านบินเตลิดเมื่อลูกหมาไล่สับพยอก ควายยืนหากินอยู่กลางทุ่งนา พรานทั้งสองดื่มเหล้าขาวมีจอผักและมะขามเปียกจิ้มเกลือเม็ดเป็นกับแกล้ม เสงว่าจัน เท่าสีเอ่ยขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ข้าขอว่าอย่างนั้นละเว้ยเท่าจันตอบรับนี่เป็นสักเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยข้าว่าเราคงไม่ได้มานั่งกินเหล้าอย่างนี้หรอก นั่นน่ะสิข้าว่ามันควรจะเป็นลาบฟานหรือไม่ก็เนื้อกวางย่างน้ำชาชาจิ้มน้ำปลามะนาวบีบบ้าพูดแล้วเปรี้ยวปากชิบเลย เมื่อแดดร่มลมตก ผู้คนตามประสาบ้านป่าอายุมากๆเช่นอดีตพรานลุงศรีลุงจันทร์ไม่มีอะไรจะทำเพราะงานสานกระบุงตะกร้าที่จำเจมาทุกวันก็ชวนให้เบื่อหน่ายเหมือนกันเมื่อมีเวลาว่างอดีตพรานชราก็ตั้งวงคุยกันถึงวันเก่าๆในป่าที่มันฟังแล้วชื่นมื่นในหัวใจดีแท้ หมดเหล้าไปมากเท่าไหร่ความหลังก็ถูกนำมารื้อฟื้นให้แต่ละฝ่ายฟัง ยิ่งเป็นตอนที่ทั้งคู่ยังเข้าป่าและตามยิงกระทิงด้วยปืนแก๊ปชนิด3ปลอกม้าดีดแล้วกระทิงซึ่งบาดเจ็บหวนเข้าชาร์จตะลุมบอนฮ่าฮ่าฮ่าวันนั้นข้าไม่สวมวิญญาณลิงขึ้นต้นไม้เร็วแล้วก็มีหวังแน่ๆ พระลุงศรียอมรับสภาพที่ต้องขึ้นต้นไม้หนีกระทิง ข้าจำได้แล้วแกทำไมไม่เล่าด้วยล่ะว่าอีตอนแกหนีกระทิงขึ้นไปอยู่บนต้นไม้น่ะกางเกงหลุดอยู่ที่โคนต้นไม่ใช่เหรอ เออว่ะก็สาบานต่อกันแล้วว่าจะไม่เผยเฮ้ยไอ้พุทธไอ้ดำกำลังมาหยุดพูดเรื่องนี้อายเด็กมันเว้ย มันเป็นความครื้นเครงในวงเล่าที่มีแต่คนสูงอายุจากอดีตของผู้ฝังหัวใจไว้กับป่าสองอดีตพรานผู้มีความหลังกับขุนเขาทะมึนยาวทางทิศตะวันตกและดูเลือนรางในคืนพระจันทร์เสี้ยวแหว่งแหว่งของข้างขึ้นอ่อนๆเสียงเก้งร้องโขกโขกเมื่อตอนดึกและเสียงนกตบยุงร้องจุ๋งจุ๋งเป็นภาพที่เป็นความสุขสุดยอดในชีวิต ดื่มไปหรือฟื้นไปถึงการผจญภัยอันตื่นเต้นไปมันเป็นความครึกครื้นเท่าที่ความทรงจำจะเอื้ออำนวย ไปไหนกันว่าไอ้พุทธไอ้ดำ สองพรานผู้เรือป่าถามสองหนุ่มแห่งบ้านวังคันเกือบจะพร้อมกัน ก็ไม่ได้ไปไหนเห็นลุงคุยกันสนุกก็เลยแวะมาคุยด้วยไอ้ดำตอบเอาสักหน่อยไหมล่ะ พรานเท่าสีไม่พูดเปล่า พลางรินเหล้าขาวใส่ถ้วยพลาสติกยื่นส่งมาให้ เอาแล้วแก่เฟื่อนปากด้วยไอ้นี่เท่าจันยกจานผักกาดจอมาวางตรงหน้า โอ้โหอะไรกันนี่ลุงพรานใหญ่แห่งบ้านวังคันสองคนกินผักกาดต้มแกล้มเหล้าเหรอนี่ ไอ้พุทธไอ้ดำพูดออกมาพร้อมๆกัน กูไม่เห็นมันแปลกตรงไหนเลยไม่มีเนื้อย่างกูสองคนก็กินได้โว้ย ไม่มีใครว่าลุงหรอกแต่กินอย่างเงี้ยมันเสียศักดิ์ศรีพรานใหญ่หรือว่าลุงสองคนไม่มีแรงจะล่าแล้ว ไอ้พุทธแซวดูจะรุนแรงสักหน่อยสองพรานชักฉุนไอ้เวรมึงมันรุ่นลูกหลานจะพูดจะจาอะไรก็เกรงใจกูบ้างหรือพวกมึงเห็นว่ากูห่างป่ามานานแล้วไม่มีน้ำยา แน่นอนที่สุดสุรามักจะพาให้เกิดความหวาดระแวงไม่แน่ใจและท้าทาย ลุงพลานน่ะถึงจะยังแข็งแรงก็จริงแต่พวกผมจะบอกให้ก็ได้ว่าสัตว์เดี๋ยวนี้น่ะฉลาดกว่าเมื่อก่อนวิ่งก็จะเหมือนจรวดเหมือนบั้งไฟฉันไม่ได้ดูถูกลุงแต่หากลุงจะทดสอบว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ยังได้พวกมึงจะไปกันเมื่อไหร่พรุ่งนี้เช้าเช้าลุงเตรียมตัวก็แล้วกันไปห้วยแข่งลาขุนห้วยลุงคงเดินไหวนะบ้ามันดูถูกคนแก่เสียจริงเว้ยว่าแต่ลูกเหล่ามีแล้วหรือยังอย่ามาลดยศพรานใหญ่พรานเก่าๆอย่างกูสองคนเอาไปเป็นลูกเหล่าไล่สัตว์ในลำห้วยมาให้พวกมึงยิงล่ะพอเอาสามปลอกมาดีดปืนกูเข็นจริงๆด้วยสิพับพา ไม่ท้าทายก็เหมือนท้าทายไม่ลองของก็เหมือนลองของที่พูดเช่นนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจพรานรุ่นใหม่ที่เห็นพรานรุ่นเก่าคุยถึงการตะลุมบอลกับหมูป่าและการล่ากระทิงที่โชกเลือดทั้งที่สังขารกับเรื่องราวนั้นมันสวนทางกันไม่โม้ก็เหมือนโม้ดูเหมือนทับถมพรานรุ่นใหม่ และแล้ววันในการท้าทายก็มาถึงสองอดีตพรานเตรียมปืนและห่อข้าว พร้อมเหมือนเมื่อตอน10 กว่าปีมาแล้ว9 คนรวมทั้งลูกเหล่าด้วยก็เดินตามล้อวัวมุ่งสู่ตีนเขาตัดออกสู่หุบเขามุ่งสู่ห้วยแข่งลาด้านทิศเหนือบ้าน3 คนที่อาสาสมัครเป็นลูกเหล่าไม่มีปืนมีแต่มีดเดินป่าเล่มใหญ่ในสองหวายเหน็บเอวและหลอดหรือวอดซึ่งทำด้วยไม้ไผ่ใช้เป่าดังวอดวอดไล่สัตว์ในลำห้วยให้เตลิดไปหาพรานมือปืนบนสันเขา สองผู้เฒ่าร่าเริงเดินเหมือนในอดีตทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความหนักใจของพรานหนุ่มที่คิดว่าคนแก่ๆอาจจะมาเป็นภาระนั้นเข้าใจผิดหมด เสียงคุยสร้างความครื้นเครงไปตลอดทางเรื่องที่เล่าล้วนแล้วแต่เป็นความหลังทั้งนั้น หนองน้ำตรงเนี้ยก่อนยังไม่ตื้นข้ายิงกวางทีเดียวสองตัวในน้ำตัวหนึ่งบนบกตัวหนึ่งตอนนั้นดอกงิ้วบานเหมือนตอนนี้แหละ ลุงยิงตัวไหนก่อนล่ะ ใครไม่รู้แซวขัดคอขึ้นตัวบนบกสิวะไอตัวในน้ำพอมันได้ยินเสียงปืนมันก็เพ่นแต่ในน้ำทำให้มันช้าข้าก็ซัดแย้แดงไปอีกตัวหนึ่ง กี่ปีมาแล้วล่ะลุง20 กว่าปีแล้วสองพรานเฒ่าตอบเหมือนว่ามันเป็นเหตุการณ์แค่วันสองวันมานี้เท่านั้นเอง ตอนนั้นฉันยังไม่เกิดเลยไอ้พุทธทวนคำสัตว์ตอนนั้นคงจะแยะ มันถามต่อปืนมีน้อยคนน้อยสัตว์มากป่าก็มากใครก็ไม่กวน โป่งและลุงเคยนั่งไหมใครคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น พรานรุ่นข้านั่งโป่งกันทั้งนั้นพรานจันตอบผีโป่งมีไหมลุงถ้ามีมันแรงไหมลุงเคยเจอไหมมีทำไมจะไม่มีแต่ข้าไม่กลัวมัน แล้วลุงมีคาถาคมๆหรือไง มีสิวะ ทั้งสองเฒ่าตอบเกือบพร้อมกันอีกหลายต่อหลายเรื่องที่พรานใหม่อย่างไอ้พุทธไอ้ดำไอ้จอมไอ้ทองและคนอื่นยังไม่รู้ซึ่งก็เป็นที่ยอมรับกันว่าทั้งสองอดีตพรานไพรผู้เล่าเรื่องป่าและกำลังเดินฉับๆเหมือนคนหนุ่มนั้นคือจอมไพรโดยแท้ จากหมู่บ้านวังคันล้อแม่น้ำยวมเกือบ3 กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าตามลำห้วยไปอีกราว4 กิโลเมตรก็สุดลำห้วยที่จะเป็นแหล่งสัตว์ให้พรานล่า7 กิโลเมตรเศษๆไม่ไกลนักสำหรับถนนไฮเวย์แต่7 กิโลเมตรภูเขานั้นพรานก็พรานเถอะเหงื่อตกไปเหมือนกัน ร่วมเพนกว่าจะถึงจุดหมายซึ่งก็ต้องพักเหนื่อยและก็จัดการเรื่องอาหารกลางวันเสียเพื่อแบ่งเบาสัมภาระที่เกะกะออกไป ไอ้พุทธหัวหน้าคณะและก็เคยมาล่าสัตว์ที่ขุนห้วยแข่งลานี้เมื่อปีที่แล้วรู้ดีว่าในหุบห้วยซ้ายมือเห็นยอดไม้ลิบๆนั้นเป็นป่าดิบที่มีความชื้นมากแสงแดดส่องไม่ถึงสัตว์ประเภทเก้งกวางและแม้แต่หมูชอบแอบไปนอนอยู่เพราะมีดินโป่งด้วย ตอนจะกินข้าวไอ้พุทธขอข้าวและกับข้าวใส่ใบไม้พร้อมทั้งบุหรี่จุดแล้วมวนหนึ่งไปนั่งยองๆทำปากขมุบขมิบเหมือนทำพิธีเซ่นบวงสรวงขอเนื้อขอถึกแก่เจ้าป่าเจ้าเขาตามธรรมเนียม อดีตสองพรานดูการกระทำของพรานรุ่นใหม่อย่างพึงพอใจที่ทำตามพรานรุ่นก่อนๆได้ทำไว้ไม่มีผิด อนุญาตแล้วเจ้าป่าเจ้าเขาให้แล้วทุกคนจงใช้ความคิดพิจารณาเสียก่อนที่จะลั่นไกปืนมองดูสัตว์นั้นให้ครบลักษณะถ้าหมูก็มองให้เห็นว่าเป็นหมูเป็นแก้งก็มองให้เห็นว่าเป็นแก้งเพียงพุ่มไม้ไหวเท่านั้นไม่เพียงพออย่ายิงดีไม่ดีอาจจะยิงพวกกันเองคราวนี้เรามากันหลายคน ไอ้พุทธสั่งสอนแนะนำพรานใหม่และพรานเก่ารอบคอบไม่เลวสัตว์ออกที่ใครคนไหนยิงไม่ถูกจะโดนมีดปาดขาเตียวเป็นการลงโทษไม่ว่าใครไม่มีการละเว้นลุงพรานสองคนด้วย พูดเสร็จไอ้พุทธก็ชำเลืองตามมาทางอดีตพรานเฒ่าทั้งคู่ไม่มีการโต้แย้งถึงจะอาวุโสกว่าแต่ทว่าตนนั้นก็ยอมรับว่าเรือป่าไปนานการเข้าป่าควรจะเชื่อฟังกัน แยกกันตรงนี้ลูกเหล่าลงไปก้นห้วยแล้วไล่ขึ้นมาพวกพรานปืนจะวางเป็นจุดอยู่บนสันเขา หัวหน้าคณะสั่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย พวกมือปืนออกเดินไปไม่ไกลนักพรานผู้เฒ่าก็ได้ทำเลที่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นแรกจุดแรกพรานลุงศรีนั่งอีกราว50 เมตรพรานลุงจันทร์แล้วคนต่อไปก็ไอ้พุทธเรียงรายไปตามแต่ใครจะสมัครใจนั่งตรงไหน ลมบนยอดสันเขายังพัดใบไม้แห้งร่วงดังกรอบแกรบเหมือนเมื่อหลายปีมาแล้วเมื่อคนอื่นๆผ่านไปพรานลุงศรีก็รู้สึกว่าเหมือนตนนั่งอยู่คนเดียวเหมือนถูกทอดทิ้งพรานรู้สึกอย่างนี้ทุกคนมันเป็นช่วงที่พรานมีความสุขอย่างเหลือล้นมองเห็นยอดไม้อยู่เบื้องล่างท้องฟ้าขอบฟ้าอยู่ระดับตาลมพัดพริ้วมันเป็นอิสระที่พ้นจากภาวะของสังคมแก่งแย่งและปัญหามันเกิดขึ้นจากความวิเวกรวมกับความหลัง ของคนชอบป่าจากเวลาที่ผ่านมา มันเป็นความเงียบที่มีก่อนเสียงกัมปนาทของปืนจะดังขึ้นสัตว์จะแตกตื่นความตายจะคืบคลานมาในไม่ช้ามันเป็นความเงียบที่น่ากลัว ซ้ายมือเป็นทางลาดของขุนเขาพ้นจากป่าทึบมาถึงตัวพรานผู้เฒ่าเป็นป่าหญ้าคาโล่งมองเห็นได้ตลอดมาจนถึงสันเขา มันเป็นกิ่วที่พรานลุงศรีมั่นใจว่าสัตว์จะต้องออกทางนี้แน่นอน เอนหลังเหยียดขาพิงต้นไม้ปืนแก๊ปพาดหน้าตักพร้อมที่จะระเบิดกระสุน ลมพัดเย็นสบาย เริ่มแล้วเสียงเป่าหลอดร้องเย้ยวเย้ยวของลูกเหล่าดังมาแต่ไกลคงอีกนานกว่าจะถึง คงไม่มีใครเห็นถึงมันจะผิดธรรมเนียมนั่งเหล่าหากว่าจะสูบบุหรี่ที่โยสักมวนหนึ่งทนไม่ไหวเพราะมันเปรี้ยวปากหมูขึ้นไปทางขวาแล้วเนอเสียงลูกเหล่าตะโกนขึ้นมาจากก้นห้วยมันเป็นเสียงที่ทำให้จอมพรานในอดีตมีแรงกระตุ้นภายในให้เกิดขึ้นตื่นเต้นดีเหลือเกินเสียดายบุหรี่ก็เสียดายอัดเสียอีก 2-3 อึกแล้วอัดขยี้กับรากไม้โคนต้นขึ้นมาทางกูซะด้วยเดี๋ยวเหอะกูจะแสดงให้ไอ้พวกมือใหม่ดูพรานเฒ่าคิดเช่นนั้น นั่งคุกเข่าก้นทับส้นเท้าไว้มันเป็นท่ายิงที่เหมาะที่สุดต้นไม้บังพรานและปืนไว้สายตาที่ฝ้าและมัวสัวถูกเพ่งมองทุกสิ่งทุกอย่างเพราะหมูป่านั้นหมูป่าไม่ใช่หมูบ้านใครๆก็รู้ฤทธิ์ดี พรานเฒ่าก็เห็นว่าเพียงไม่ถึง3 วาร่างของหมูป่าโผล่พ้นชายป่าหญ้าออกมายืนอยู่ห่างป่าลำกล้องปืนใกล้เสียจนแทบจะเอาไม้ทุบเอาได้มันออกมายืนรอการตัดสินใจที่คิดว่าทางไหนที่จะปลอดภัย นิ้วนั้นสอดที่โกรงไกปืนรอสมองซึ่งรอผลรายงานจากประสาทตาว่าสิ่งที่มองเห็นนี้คือหมูแน่นอนเมื่อประสาทรายงานมาว่าใช่หมูแล้วประสาทก็ต้องรายงานเข้าเครื่องคอมอีกว่ารักแร้แดงนั้นอยู่ตรงไหนซอกคอก็ดีโคนใบหูก็ดี มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ประสาทของพรานสีทำงานสับสนอยู่ ลูกหมูเล็กๆข้างลายอีก 3-4 ตัวก็โผล่พ้นป่าหญ้าไอ้ห่าหมูแม่ลูกอ่อน ประสาทสั่งให้ลดปืนลงแล้วแม่หมูก็หันมาเห็นพอดีมันโจรผลุงเดียวสวบสาบหายไปในป่าหญ้าพร้อมๆกับลูกวิ่งกลับไปด้วยกัน พร้อมกับพรานเฒ่าสีลุกขึ้นยืนหยิบเอาก้นบุหรี่มาจุดสูบต่อแฝงรอยยิ้มอย่างเป็นสุขสายตามองตามไปในเส้นทางที่หมูวิ่งไปการที่ตัดสินใจไม่ยิงเป็นความสบายใจพอๆกับได้เห็นภาพสัตว์ที่น่ารัก เปรี้ยง เสียงปืนทำให้ป่าที่เงียบสงบดังกึกก้องขึ้นพรานเฒ่าสีสะดุ้งจนสุดตัวในเมื่อเปรี้ยงที่สองตามมาติดๆเสร็จสองนัดน่ากลัวจะเหลือแค่ลูกๆข่างลายสักตัวสองตัว อดีตพรานเกิดความสมเพช เมื่อทุกคนมาพร้อมทั้งมือปืนและลูกเหล่าคำถามแรกก็คือ ยิงอะไรโว้ยพรานสีถามไอ้พุทธหมูไม่ได้สักตัวหนึ่ง แล้วใครยิงอะไรล่ะถึงสองนัด อดีตจอมพรานลุงจันทร์หน้าไม่สบายข้ายิงเองว่าเป็นคำตอบที่ไม่ค่อยชัดเจนนัก ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรปืนลั่นก่อนที่จะแรง มันเป็นคำตอบที่ทุกคนพิศวงงงงวยจอมพรานเดินขึ้นเขาลงห้วยแรงยังไม่ตกทำไมยิงพลาด แล้วอีกนัดใครยิงใครคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ข้ายิงเองแล้วไอ้พุทธยอมรับว่ายิงผิดแหมมันวิ่งอย่างกับจรวดบ้องไฟขอโทษด้วย และแล้วกฎป่าก็ต้องไปกฎป่าขอบกางเกงถูกมีดเฉือนเล็กน้อยเป็นการลงโทษแต่พรานลุงศรีรอดตัวไปไม่มีใครรู้ จำเลยมี3 คนแต่ถูกลงโทษเพียง2 คนขากลับทุกคนเดินอย่างทหารพ่ายศึกแต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่เดินกลับอย่างภาคภูมิเหนื่อยกายแต่สบายใจ กลับถึงบ้านวังคันสองพรานเฒ่าก็แก้เหนื่อยส่วนพรานอื่นๆบ้านใครบ้านมัน ถามจริงๆเหรอว่าจันปืนแกลั่นก่อนยิงเหรอ ถามทำไมว่าพรานจันสะดุ้งเมื่อถามถูกจุดอยากรู้จะบอกว่าข้าจะยิงแม่หมูอยู่แล้วแต่ลูกๆมันวิ่งออกมาข้าก็ยิงไม่ลงจึงเหนี่ยวไกยิงข้ามันไปซะมันก็เลยไปซวยที่ไอ้พุทธเสียงปืนทำให้หมูวิ่งยังกระบองไฟ จำเลยผู้เฒ่าอดีตจอมพรานขมวดคิ้วอย่างสงสัย แต่นี่สีโว้ยหมูตั้งหลายตัวออกทางแกแกไม่เห็นมันหรอกเลย ไม่มีคำตอบสายตาจอมพรานอ่านสายตาเพื่อนออกขณะยกแก้วพลาสติกใส่เหล้าขาวเกือบเต็มแก้วรวดเดียวหาย อุ้ยเมียลุงจันเอาผักจอใส่ถ้วยเหมือนอย่างเคยมาให้กินเพราะไม่ได้เนื้อหมูหรืออีแก้งมามือถือถ้วยใส่เหล้าแขนโอบคอพูดรำพันออกมาพร้อมๆกันว่า เราสองคนน่ะแก่แล้วตอนนี้ไปใครมาชวนล่าสัตว์อีกก็อย่าไปกับเขาเลยเพื่อน แล้วสองคนก็ระเบิดหัวร่อจนไอ้พุทธไอ้ดำก็ได้ยิน